อาหารสมองตอนนี้ครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเก็บตัวอยู่เงียบๆ มีความสุขกับการใช้เวลากับตัวเอง หรือมีเพื่อนสนิทแค่ไม่กี่คน แต่ครับแต่กลับถูกสังคมที่เราอยู่มองว่าแปลกซะงั้น จนบางทีเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ตกลงแล้วเราแปลกอย่างที่คนอื่นเขาว่า หรือเราก็ปกติดีกันแน่นะ หากสงสัยแบบนี้เราก็ลองมาเช็คกันดีกว่านะครับ กับ หก สัญญาณที่บอกว่า จริงๆแล้วคุณน่ะปกติดีที่สุดแล้ว หก สัญญาณที่บอกว่าคุณเป็นคนเก็บตัวที่มีความปกติดีในสังคม ข้อแรกครับ คุณชอบกลัวหรือรู้สึกประหม่าเล็กน้อยในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย ลองนึกถึงวันแรกที่เราเข้าทำงานใหม่ หรือไปร้านอาหารที่ไม่เคยเข้า หรือไปงานเลี้ยงที่เราไม่รู้จักใครเลยดูสิครับ การรู้สึกประหม่าใจสั่นเล็กๆ หรือเกรงอยู่บ้าง เป็นเรื่องธรรมดาสุดๆของความเป็นคนเลย นี่ไม่ใช่ความผิดปกตินะครับ แต่เป็นสัญญาณแรกที่บอกว่าคุณปกติดี ความรู้สึกเหล่านี้มักเกิดจากการคิดไปก่อนของสมองของเรา ว่าคนอื่นจะมองเรายังไงจะตัดสินเราว่าแปลกไหมนะ ประมาณว่ามีความรู้สึกที่ไวต่อสายตาของคนอื่นมากเลยทีเดียว ซึ่งความกังวลนี้ครับมีเส้นบางๆขั้นอยู่ระหว่างความระมัดระวังตัวที่ดีกับความกลัวจนทำอะไรไม่ถูก เราก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับ หากเราแบบโอ้ยไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆแล้วแบบกลัวจนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่เป็นเลย อันนี้คือความกลัวจนทำอะไรไม่ถูก แต่ถ้าเรารู้สึกประหม่ารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกกลัว แต่ยังเป็นตัวของตัวเองได้ นี่คือความระมัดระวังตัวที่เป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งความรู้สึกไวต่อสายตาคนอื่นในระดับนี้ครับ จริงๆแล้วอาจจะเป็นสัญญาณของความฉลาดด้วยซ้ำ เพราะมันหมายความว่าสมองของเรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ ประเมินความสัมพันธ์ทางสังคม และคาดการณ์ผลลัพธ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ภายนอกของเราอาจจะดูประหม่าเคอะเขิน แต่ภายในของสมองกำลังอ่านบรรยากาศอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นทักษะขั้นสูงเลยทีเดียว ดังนั้นครับ ถ้าคุณแค่รู้สึกประหม่าเล็กน้อยในที่ใหม่ๆ แต่ก็ยังสามารถพูดคุยและเป็นตัวของตัวเองได้อยู่ ก็ยินดีด้วยนะครับ นั่นไม่ใช่เรื่องที่แปลก แต่เป็นสัญญาณว่าคุณมีสมองที่ช่างคิด และไตร่ตรองต่างหาก ต่อมาสัญญาณที่สองครับ คุณเลือกอยู่คนเดียวเพื่อชาร์จพลัง ไม่ใช่เพราะกลัว การได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแบบเงียบๆสำหรับคนที่ชอบเก็บตัว มันไม่ใช่การหนีสังคม แต่มันคือการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับพลังใจและอารมณ์ของเรา แล้วเรารู้ดีว่าหลังจากที่เราได้พักเต็มที่แล้วเนี่ย เราจะกลับไปเจอผู้คนได้อย่างสดใสสบายตัว และเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นใช่ไหมครับ ข้อแตกต่างที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือ เรามีอิสระครับ มีอิสระที่จะเป็นคนเลือกที่จะอยู่คนเดียวด้วยตัวของตัวเอง เราไม่ได้ถูกความกลัวหรือความรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ดีพอบังคับให้ต้องปลีกตัวออกมา เมื่อถึงเวลาที่เราต้องไปงานสังคมที่สำคัญ หรือมีเพื่อนสนิทชวนไปไหน อ้าว เราก็พร้อมที่จะออกไปเจอผู้คน เราไปเมื่อเราอยากไป ไม่ใช่เมื่อมีคนบังคับให้เราต้องไป หากคุณฟังสำรวจตัวเองแล้วรู้ว่าตัวเองนั้นมีอิสระในการเลือกแบบนี้ครับ มันคือความสมดุลที่สมบูรณ์แบบของคนที่ปกติดีนี่แหละครับ ต่อมาสัญญาณที่สาม คุณชอบอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆที่คุณเลือกเอง สำหรับบางคนคุณภาพต้องมาก่อนปริมาณเสมอ การมีเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันจริงๆแค่ไม่กี่คน สามารถทำให้เรารู้สึกมั่นคงและมีความสุขมากกว่า การมีคนรู้จักเยอะๆ แต่รู้จักแค่ผิวเผินเท่านั้นเอง และการฝืนทำเป็นชอบหรือเข้าได้กับทุกคนไม่ใช่แค่เรื่องที่เหนื่อยกายเหนื่อยจิตของเราเท่านั้น แต่ยังเหมือนเป็นการโกหกความรู้สึกของตัวเองด้วย คนที่มีความปกติดีจะรู้ว่าเขาควรจะใช้พลังงานชีวิตอันมีค่านี้ไปกับใคร พวกเขาจะเลือกลงทุนในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนเพียงไม่กี่คน คนที่สามารถทำให้พวกเขาเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และยอมอดทนกับข้อเสียบางอย่างของกันและกันได้นั่นเองครับ ต่อมาสัญญาณที่สี่ คุณกล้าที่จะพูดว่าไม่เพื่อรักษาใจของตัวเอง ทักษะการปฏิเสธอย่างนุ่มนวลคือหนึ่งในเครื่องหมายของคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ และเข้าใจว่าการตอบตกลงทุกคำเชิญไม่ใช่หน้าที่และการเกรงใจ เพราะการต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ต้องการนั้นบั่นทอนจิตใจแค่ไหนรู้หรือเปล่า หากคุณสามารถพูดคำว่าไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรครับ หรือขอไม่ไปนะวันนี้พอก่อน หากเรากล้าปฏิเสธกับแผนการที่เราไม่อยากทำได้โดยไม่รู้สึกผิด เราคือคนปกติดีคนหนึ่ง ไม่ใช่คนที่แปลกในสังคม เรากล้าปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ชอบหรือไม่ใช่ หรือไม่อยากทำ เพราะเราให้เกียรติเวลาและพลังงานของตัวเอง เรารู้ว่าการปฏิเสธไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธตัวตนของคนชวน และการทำแบบนี้ครับ คือการดูแลสุขภาพจิต และสร้างขอบเขตที่ดีให้กับชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่คนปกติทุกคนควรทำนะจ๊ะ เรามาคุยกันต่อกับสัญญาณที่บอกว่าคุณเป็นคนเก็บตัวที่ปกติดีในสังคม สัญญาณที่ห้าครับ คุณวิเคราะห์สถานการณ์เพื่อความเข้าใจไม่ใช่เพื่อคิดไปเอง เมื่อต้องอยู่ในวงสนทนาหรือสถานที่ใหม่ๆ หากคุณเป็นคนที่ชอบสวมบทเป็นนักสังเกตการณ์ไม่ใช่แบบนักจับผิดนะครับ คุณคือคนปกติดี หากคุณพยายามทำความเข้าใจบรรยากาศโดยรวม หรือคิดว่าจะเข้าหาคนอื่นยังไงดีนะ จะคุยกับคนนี้ยังไงดีนะ จะเริ่มพูดอะไรดีนะ หรือถึงขั้นต้องซ้อมพูดก่อนเจอคนคนนั้นจริงๆ คุณไม่แปลกเลยนะครับ คุณปกติดี แต่ต้องระวังนิดหนึ่งว่าเราจะต้องไม่ปล่อยให้ความคิดนั้นมันฟุ้งซ่านเกินไป จนกลายเป็นนักเขียนบทละครที่อยู่ในหัว เพราะคนที่คิดมากเกินไปมักจะหาหลักฐานเล็กๆน้อยๆมาสนับสนุนความเชื่อลบๆของตัวเอง เช่น เอ๊ะ เขามองเราแปลกๆเนี่ย เขาต้องเกลียดเราแน่ๆเลย เขาพูดกับเราแบบนี้ เขาไม่โอเคกับเราแน่ๆ เขาทำกับเราแบบนี้ หรือเขาจะไม่ชอบเรานะ พูดง่ายๆก็คือ อย่าคิดไปเรื่อยนะครับ คนที่ปกติดีจะวิเคราะห์สถานการณ์ตามความเป็นจริง และจะคอยเช็คความคิดของตัวเองอยู่เสมอว่า เอ หรือว่าเรากำลังคิดมากไปเองนะ เอ เราคิดเวอร์เกินไปหรือเปล่า คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่เพื่อสร้างเรื่องราวดราม่าให้ตัวเองกังวลนะครับ และสัญญาณข้อที่หก คุณกังวลว่าความกังวลของคุณนั้นผิดปกติ ข้อนี้อาจจะฟังดูย้อนแย้งสักหน่อยนะครับ แต่การที่คุณมานั่งกังวลว่า เอ๊ะ ฉันกลัวการเข้าสังคมหรือเปล่านะ ความกังวลแบบนี้แหละครับ คือหนึ่งในสัญญาณที่บอกว่าคุณปกติดีที่สุดเลยล่ะจ้ะ ทำไมนะหรือ เพราะมันแสดงว่าคุณใส่ใจและตระหนักรู้ในความรู้สึกของตัวเอง คุณไม่ได้ปล่อยปละละเลย แต่กำลังคอยเช็คสภาพจิตใจของตัวเองอยู่เสมอ และเจ้าความกังวลนี้ครับ ไม่ได้มาจากปัญหาที่รุนแรง แต่มาจากความต้องการที่จะเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น เพื่อที่เราจะรับมือกับปัญหาต่างๆได้ หากมันเกิดขึ้นจริงๆ มันคือความกังวลของคนที่มีสติ และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีด้วยซ้ำไปนะครับหากคุณฟังอดสงสัยไม่ได้ว่าตกลงแล้วเราแปลกอย่างที่คนอื่นเขาว่าหรือเปล่านะ หรือเราก็ปกติดีกันแน่ ก็ลองเอาหกสัญญาณนี้ไปเช็คกับตัวเองดูนะครับ หากคุณเป็นคนเก็บตัวที่ชอบกลัวหรือรู้สึกประหม่าเล็กน้อย ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย คุณเลือกอยู่เพียงคนเดียวเพื่อชาร์จพลัง ไม่ใช่เพราะความกลัว คุณชอบอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆที่คุณเลือกเอง คุณกล้าที่จะพูดว่าไม่เพื่อรักษาใจตัวเอง คุณชอบวิเคราะห์สถานการณ์เพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อคิดไปเอง และคุณชอบกังวลว่าความกังวลของคุณนั้นผิดปกติหรือไม่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณคือคนเก็บตัวที่มีความปกติดีในสังคมนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ครับมันจะไม่ปกติเลย หากคุณได้ฟังแล้วลืมกดไลค์ให้กับ The BookTeller นะครับ หรือจะดีไปกว่านั้นก็กดแชร์และมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยเนอะ ขอบคุณที่คอยติดตามและคอย support The BookTeller นะครับ และถ้าคุณคือคนที่รักและชอบการพัฒนาตัวเอง เราคือเพื่อนกัน พบกับสาระดีๆที่พัฒนาสมองพัฒนาจิตใจ ในอารมณ์สบายๆแบบนี้ได้เป็นประจำนะครับ สำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ